เรื่อง เหมือนคล้ายเรื่องตู้ห่าวอะนะอันนี้แต่อันนี้เป็นฝรั่งเศสนะคือไอ้พวกเนี้ย เหมือนคนจีนเนี่ย ที่เข้ามาเป็นพี่ใหญ่ก่อน ก็รู้ช่องทางทั้งหมดว่าเอ๊ะทำอย่างนั้นเอ่อจะต่อวีซ่าแบบเอ่อ overstay จะต่อวีซ่าแบบนักเรียนต้องไปเอ่อไปภาคอีสานใช่ไหมอ่าจะต่อจะต้องติดต่อใครนะก็ทำหน้าที่แบบพี่ใหญ่ ไอ้นี่ก็ทำหน้าที่แบบพี่ใหญ่ก็เริ่มเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากเป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวก่อน นะอันอันนี้นะผมอธิบายง่ายๆ เริ่มจากเป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว นะของพัทยา พอเริ่มปั๊บอ้าวคราวนี้เริ่มรู้จักตำรวจเยอะแล้วนะพอรู้จักตำรวจเยอะ พระพวกมาจากฝรั่งเศส ก็รู้ว่าไอ้นี่อยู่ฝรั่งเศสนะก็ให้ช่วยหน่อยเอ่อขอวีซ่าหน่อยอ่าอันนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปเดี๋ยวจัดการให้เองอ่าแรกๆก็ติดต่อเอ่อสารวัตรรองสารวัตรอะไรได้ ได้ง่ายแต่ทำถูกต้องนะพอหลังก็เอ่อเริ่มเห็นช่องทาง นะอ่าก็ทำถูกบ้างผิดบ้างนะอ่าแล้วก็เงินก็เก็บไป เยอะขึ้น ทีนี้วิธีการ คนฝรั่งเศสก็จะเหมือนคนไทยในอังกฤษ คนไทยในอังกฤษรู้ว่าคนไทยในอังกฤษเนี่ยลอนดอนเนี่ยมีกี่คน เหมือนกันไอ้นี่ก็รู้ว่าคนฝรั่งเศสพัทยามีกี่คน ทำถูกบ้างผิดบ้าง คนฝรั่งเศสอย่างเช่นมีอยู่รายนะครับเปิดคลินิก ทำถูกต้อง ไอ้นี่เอาเข้าไปสิบล้าน นะครับ ไปขู่เขาว่า เออ ถ้าไม่ให้ตังค์นะเดี๋ยวจะมาตรวจตมจะมาจับ นะเอาเข้าไปสิบล้าน อันนี้แค่รายเดียวนะครับ นะทุกวันนี้เจ๊งเลย ไอ้นี่ชาวฝรั่งเศสสิ้นเนื้อประดาตัว ไปแจ้งตำรวจที่ไหนก็ไม่มีใครทำอะไรให้จนทั้งสุดท้ายเนี่ยก็เลยพากันมาหาผมแค่นั้นเองนะทีนี้ ถามว่าทำไม พามาหาผมก็คือว่าอย่างนี้ ไอ้ตัวตัวเฮอร์เว่เนี่ยนะเดี๋ยวขอขึ้นภาพ ไอ้ตัวเฮอร์เว่เนี่ยก็ไปบอกเขาว่าเออสนิทกับผมด้วยเพราะว่าภาพตำรวจเนี่ยเต็มไปหมดอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นภาพรูปไม่มีเหรอ อ่า ไม่ไม่ก็ก็ไม่ได้ปรับเอาแบบเดิมแบบแบบเดิมเออ อ่าเนี่ยเนี่ยอ่า อันนี้อันนี้อันนี้เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมเห็นไหมรูปรูปตำรวจท่องเที่ยวเห็นไหม ได้รถตำรวจท่องเที่ยวเห็นไหม เห็นไหมครับนะอ่าอันนี้เกิดจากจากจากการเป็นอาสาสมัครก่อนนะ ทีนี้ทีนี้อ่าเอาก็ต่อไปเป็นภาพตำรวจเยอะแยะหมดมีไหม อะไรหาอยู่ไม่เป็นไรอ่าทีนี้ ทีนี้อย่างนี้เอ่อ พอต่อมาเนี่ยนะครับนะพอ พอเริ่มทำจนจนคุ้นเคยจนเคยชินนะครับคราวนี้ก็เปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
อันนี้ตั้งแต่ปีไหนนะท่าน
อันนี้อันนี้ผมอันนี้อันนี้ประมาณสักปีหกหนึ่งสอง นะประมาณนี้นะครับเอาเอาขึ้นเลยไม่เป็นไร
หกสองใช่ไหม
โชว์ได้ไม่เป็นไร
หกสองนะ
อันนี้ภาพอันนี้อันนี้ภาพรถตำรวจนะครับ นะอันนี้ อันนี้คืออย่างนี้ พอรู้จักใครก็ไปถ่ายรูป เห็นไหมครับคือคือตำรวจก็ไม่รู้เรื่องนะ แต่ไปถ่ายรูปคู่ใช่ไหมครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือไง ไอ้เรื่องที่ความมันแตกเนี่ยเพราะว่า ไปบอกว่า สนิทกับผม ใช่ไหมแล้วก็ไปไปไปกรรโชกทรัพย์ตำรวจฝรั่งเศสไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไปกรรโชกทรัพย์คนฝรั่งเศส ทีนี้บังเอิญว่าเอ่อ เอ่อ เอ่อตัวตำรวจฝรั่งเศสเนี่ยที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียน เอฟ บี ไอ รุ่นเดียวผม นะไอ้ทางนี้ก็เลยไปบอกเอ่อทาง headquarter ที่ฝรั่งเศส ว่าเนี่ยพลเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งเลย นะครับทีนี้ทางเพื่อนผมเนี่ยที่เรียน เอฟ บี ไอ รุ่นเดียวผมเนี่ยเขาก็บอกเป็นไปไม่ได้เออสุรเชษฐ์ไม่ใช่คนอย่างนั้น นะเออเขาก็บอกทางนี้บอกให้มาหาผม นะก็เลยทางนี้เขาเลยมาหาผมได้ประมาณสักเอ่อเกือบเดือนนะครับแต่พฤติกรรมที่ทำไปก่อนเนี่ยมันทำไปนานมากตั้งแต่ปีหกหนึ่งหกสองหกสามไล่มาเนี่ยท่านดูกี่ปีนะครับกว่าได้ร้อยล้านเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ปีเดียวนะครับนะก็หากินกับคนชาติเดียวกัน นะครับนะก็เลยให้ชุดสืบสวนเนี่ยโดยผู้กำกับเต้เนี่ยลงไปดำเนินการร่วมกันทั้งทั้งทีมนะครับก็ก็กัดมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับเนี่ยคือถึงจะบอกว่าการจับกุมคนร้ายหนึ่งคนเนี่ยเอ่อมันใช้งบประมาณสูงนะแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะครับท่านเห็นไหมครับว่ากว่าจะจับได้หมดทั้งแก๊งเนี่ยนะครับนะทีนี้มันก็ต้องวกไปเดี๋ยวผมจะเรียกผู้กับตมพัทยาคนใหม่รองผู้กับตมพัทยา คนเก่าสารวัตรตมพัทยาทั้งหมดนะครับเอ่อนะเรียกมาถามว่าปล่อยคุณปล่อยไปได้ไงเขาอยู่ overstay ตั้งแต่หกสาม นะคุณทำอะไรอยู่ นะครับทั้งที่คุณอยู่ในพัทยานะครับนะแต่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนซึ่งเดี๋ยวในส่วนผู้เสียหายนะครับเฮอร์เว่เนี่ยมันต้องรับโทษเป็นร้อยปีนะครับเพราะอะไรครับเพราะต่างกรรมต่างวาระ นะคุณหลอกเขาหนึ่งคนหลอกเขาสิบคนก็ต้องต่างกรรมต่างวาระไปนะครับนะแล้วอันนี้ศาลท่านก็ดีใจด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่า ตัวเนี่ยไม่มาขึ้นศาลหนีหมายศาล นะอันนี้ศาลก็ขอบคุณผมด้วยนะครับก็คุยกับท่านหัวหน้าศาลจังหวัดพัทยาเมื่อเช้านะท่านก็ขอบคุณมาแล้ววันนี้ในคณะที่มาเนี่ยก็มีมีผู้ภาษาใช่ไหมจากฝรั่งเศสใช่ไหม วันนี้นะครับต้องเรียกว่าคดีนี้เป็นคดีที่โจษจันในฝรั่งเศสก็มีผู้พิพากษาจากฝรั่งเศสมาด้วยวันนี้ถือขนาดซื้อตั๋วมาเลยซึ่งผมก็เพิ่งทราบก่อนจะมานี่แหละว่ามีท่านผู้พิพากษาจากฝรั่งเศสมานะครับนะเพราะอะไรครับเพราะคดีนี้โจษจันในฝรั่งเศสเยอะนะถ้าเราไม่จับนะครับผมต้องเรียกว่า คนฝรั่งเศสก็ไปพูดปากต่อปากไม่มีใครอยากมาพัทยาแล้ว นะครับนะเปิดประเทศก็ไม่มีใครอยากมาพัทยา
นอกเหนือจากเรื่องวีซ่าแล้วอะมีเรื่องอื่นไหมที่ว่าผู้เสียหายเนี่ยไปปรึกษากับคุณเออร์เว่เนี่ยแล้วถูกบังคับถูกข่มขู่ให้เสียตังค์กับตัวผู้ต้องหามีไหม
เรื่องอื่นนั้นนั้นไม่มีส่วนใหญ่เป็นเรื่องการ การแบบบังคับข่มขู่เรื่อง การโชว์ทรัพย์เอาตังค์เรื่องการเอาเอาเอาหัวใจหลักของการอยู่ต่อ นะเมนหลักของการอยู่อาศัยในประเทศไทยการประกอบธุรกิจซึ่งพวกนี้ขึ้นกับตม.นะครับก็เอาจุดอ่อนเหล่านี้ไปโจมตี นะทีนี้ต้องเข้าใจว่า เหมือนเราไปอยู่บ้านเขานะครับนะถ้าเราเจออย่างนี้เราก็กลัว นะพร้อมจ่ายตังค์หมดแต่พอจ่ายตังค์ไปแล้วไอ้นี่ก็ปิดโทรศัพท์หนีเปลี่ยนเบอร์ใหม่อีก นะเพราะไม่ทำให้เขานะทีนี้ทางนี้ก็ไปแจ้งความโรงพัก นะก็หมักหมมไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับก็อยู่อย่างนี้ นะก็ถือว่าการที่เขาทำได้เนี่ยก็อ้างก็เกิดจากสมองที่เริ่มตั้งแต่เป็น เป็นเป็น volunteer ก่อนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะเรียกต้องเรียกผู้ขับ ท่องเที่ยวมากำชับไอ้พวก volunteer เนี่ยนะคุณต้องไปดูให้ดีนะครับไม่ใช่คุณปล่อยให้ทำอย่างนี้ ส่วนตม.วันนี้นะครับหน้าที่ของตม.เนี่ยครับนะ ซึ่งผมก็น่าจะ สรุปเสร็จวันนี้ความความความอยู่แล้วสรุปเสร็จไปเมื่อวานแล้วนะครับก็ประมาณร้อยกว่าคนนะครับเพิ่มขึ้นจากเก้าสิบนะครับก็เดี๋ยวจะนำเสนอท่านผบตรนะครับเมื่อท่านผบตรเห็นรับทราบและอนุมัติแล้วก็จะไป แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีทั้งหมดทั้งร้อยกว่าคน นะเพราะฉะนั้นตม.วันนี้ต้องตื่นตัวมากขึ้นนะซึ่งผมก็คุยกับการผมก็คุยกับผู้จัดการตม.แล้วว่าท่านจะเห็นนะครับว่าการที่ท่านปล่อยปละละเลยไม่ ไม่บังคับใช้กฎหมายพรบตม.กรณี overstay ถามว่าเมื่อ overstay ท่านเห็นไหมครับว่าเขาทำอะไร บุคคล overstay ประกอบอาชีพ สุจริตไม่ได้ ต้องประกอบอาชีพทุจริตหมด เห็นไหมครับไม่หลอกไม่กรรโชกไม่ปล้นไม่ ค้ามนุษย์ไม่ยาติดก็มีอยู่แค่นี้ นะครับนะอันนี้คือคือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งซึ่งถามว่าวันนี้จับได้ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเพราะอะไรความเสียหายมันไปหมดแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนนะครับว่าก็ต้องกลับเรียนสื่อมวลชนในส่วนนี้นะครับครับผม
ผลการ